สวัสดีครับผมมิกนะครับ มิกอภิชัยครับผมชื่อจริงนายอภิชัยมนังรองครับผม ก็เกิดอยู่ที่อำเภอเสิงสางครับจังหวัดนครราชสีมาครับผม ในเรื่องของความฝัน ความที่ผมอยากจะเป็นผมก็ฝันมาตั้งแต่เด็กนะครับว่า ผมอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องแต่วันนี้มันก็เป็นก้าวแรกของชีวิตที่ผมได้เข้ามาในวงการนี้อย่างเต็มรูปแบบ เหลือที่ว่า ก้าวต่อไปเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ผม มีจุดเริ่มต้นจากการ ฝึกดนตรีในโรงเรียนจากอาจารย์สมภพนะครับ ที่เป็นคนที่ทำให้ผมรู้จักคำว่าดนตรี ผมฝึกมา น่าจะประมาณม.2 นะฮะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องไปไปมาๆเฮ้ย เราก็ทำได้ทำไมเราไม่เริ่มเป็นอาชีพหลังจากนั้นผมก็เล่นไปเรื่อยครับผมก็ในงานวงงานวัดงานโรงเรียนงานจ้างก็ ไปแนวโฟล์กบ้างแนววงบ้างก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่กับท่านผู้ใหญ่ กับพี่ๆที่มีฝีมือในหลากหลายด้าน ก็รู้สึกว่า ผม ไม่สูญเปล่าเลยกับสิ่งที่ผมฝันอย่างน้อยผมได้ทำความฝันผมเป็นจริงแล้วในระดับหนึ่ง กับ ที่จะเริ่มต้นในอีกอนาคตอีกไกลก็ ในชื่อของตัวเองผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ มัน perfect ครับมันสุดยอดแล้วมัน อธิบายไม่ถูกมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วเราทำมาจนถึงทุกวันนี้ผมไม่คิดเรื่องอื่นเลยครับนอกจาก เรื่องที่ผมว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ก็ ฝากถึง คนที่กำลังชมและมีความฝันคล้ายๆกันแบบผมแค่อยากบอกว่าอย่าท้อ ไม่รู้ว่าเราจะทำมากี่ปีแต่ว่า อย่างน้อยสักวันหนึ่งมันจะถึงแน่นอนครับผมสิ่งที่เราฝัน ก็ ให้กำลังใจกับทุกท่านที่กำลังอยู่ในเส้นทางเดียวกันกับผมนะครับถามว่าอยู่ค่ายนี้มีจุดเริ่มต้นยังไงผมก็ต้องบอกว่า พี่หมูอาจารย์ผมชื่อว่าอาจารย์สมภพประหยัดนะครับสอนอยู่ตอนที่ผมเรียนอยู่ประถมจนจบม.3 อาจารย์ท่านก็ย้ายไปเป็นผอ.อยู่ ที่โรงเรียนอื่นครับผมอาจารย์ก็รู้จักกับพี่หมูพี่หมูนี่เป็นรุ่นน้องของอาจารย์อีกทีหนึ่งครับผมรู้จักกันก็เลยแนะนำ ผ่านมาแนะนำกันก็ผมก็ได้มาอยู่ที่ค่ายหินแห่ครับ ได้มี ความคิดเกี่ยวกับเพลง ในหลากหลายรูปแบบที่นำเสนอกับพี่หมูแต่ผลงานอย่างเป็นทางการก็ ชื่อเพลงว่างามครับผมเพลงนี้ก็ ผมก็แต่งเองก็ สร้างทำนองแล้วก็ส่งให้พี่หมูฟังพี่หมูก็บอกว่า โอเคเลย ส่งให้ทางด้านพี่พลฟังกับพี่ยินก็เขาก็มีแนวคิดทางดนตรีของเขานะครับ ก็ได้อเรนจ์ออกมาเป็นเพลง งามในฉบับที่กำลังจะได้ฟัง ก็เตรียมปล่อยแล้วครับตอนนี้ MV แล้วก็เพลงก็ทุกอย่างทำหมดแล้วครับตอนนี้ก็ รอปล่อยคาดว่าน่าจะ เดือนหน้าเดือนตุลาก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมทางช่องทางYouTube หินแห่แล้วก็แฟนเพจหินแห่นะครับผมก็ติดตามผลงานของมิกอภิชัยได้นะครับผมใน2ช่องทางนี้ครับส่วนช่องทางส่วนตัวก็ Facebook มิกอภิชัยนะครับผม IG ก็ มิกอภิชัยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ